สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ มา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 เบิ่งแมวน้อยหยอกกันพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งแมวน้อยหยอกกัน โพสต์ไปทั้งเพจสองสามโพสต์เบิ่งหันพี่น้องเอ้ยเจ้าแม่นพอดีนั่งเบิ่งคลิปนั่งเบิ่งคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งเก็บเห็ดพี่น้องเอ๋ย <laughs> เก็บเห็ดหน้าเวทีเนาะเออก็เลยแคปเอารูปมาโพสต์ทางเพจพี่น้องเอ๋ยพอโพสต์ออกไป สาวน้ำยืนก็ว่าเออถือไปโลดเงินนั่นถือไปเท่าใดก็เบิดเนาะเพราะว่าเป็นตาฮักหลายเออโพสต์ขึ้นมาว่าเป็นตาฮักหลาย ถือไปโลดเงินนั่นถือไปเท่าใดก็เบิดก็ใส่อีโมจิหัวเราะแล้วก็มีหัวใจนำอ่าสาวน้ำยืนน่ะก็คือมีความรู้สึกว่าเอ็นดูอีหลาอืออีหลาเป็นตาฮักหลายในความเป็นจริงก็คือ อันพกเงินไปหน้าเวทียามใดน่ะนะพี่น้องเฮามีแต่อยากจะให้ทิปอีหลาให้ทิปลูกสาวให้ทิปอีหลาอุ๋งอิ๋งสันดอกว่าพี่น้องคะก็เลยโพสต์ขึ้นมาแบบนั้น อันคอมเมนต์จับผิดเด้อค่ะอืม <laughs> ผู้มาคอมเมนต์จับผิดทำไมพูดแบบนั้นเพิ่นว่าเออไม่สมควรพูดแบบนั้นเพิ่นว่าโอ้ยเนาะข่อยก็เว้าเล่นเว้าหัวไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยให้ข่อยเว้าเล่นเว้าหัวให้ข่อยได้หัวนำหมู่นำพวกแหน่เถาะอือแล้วสิให้เฮาซีเรียสเบิดซุสิ่งซุอย่าง <laughs> จักสิว่าจั่งใดพี่น้องคือคำว่าอ่าเอ็นดูเนาะอือเอ็นดูความเป็นตาฮักอ่าของอีหล่าอุ๋งอิ๋งซั้นดอกพี่น้องเอ้ยอือถือเงินไปเท่าใดก็อยากป้อนอยากป้อนอยากป้อนใส่มือตั่วล่ะเนาะอืออยากให้แต่ทิปซั้นดอกพี่น้องความหมายนั่นก็เลยแก้ไขให้เพิ่นนิดๆหน่อยๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเอาก็ขอบคุณหลายๆค่ะก็คือ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ยเออจักสิเบิดคำจักสิโพสต์จั่งใดแต่ว่าซั้นโพสต์อิหยังก็สิมีแต่มีแต่จอบแต่สิดราม่าเออจอบแต่สิดราม่าจอบแต่สิจับผิด อันเบิ่งแหน่ใส่อีโมจิหัวเราะใส่อีโมจิหัวใจนั่นเอออันอย่าฮักแต่อีหล่าผู้เดียวหลายให้คนอื่นเขาฮักนำแหน่ค่ะ ให้คนอื่นเขาฮักนำแหน่อือเขาฮักนำอ่านำแหน่ก็ได้เนาะอืมโพสต์เล่นโพสต์หัวก็เบิ่งแหน่เด้อค่ะ <laughs> ถึงผู้ติดตามเพจบางคนว่าซั่นเนาะอืมส่วนหลายก็ตาฮักอยู่แล้วล่ะคือว่าเนาะนี่ตาฮักคือแมวน้อยนี่เห็นบ่บางเทื่อคนเฮาก็เลยนี่ล่ะลางเทื่อนะสาวน้ำยืนก็เป็นอยู่เดะพี่น้องลางเทื่ออ่าเปิดๆเบื่อๆคือว่านั่นล่ะเนาะก็อยากอยู่กับแมวกับหมาไปจั่งซี้นี่นี่เล่นนำแมวคือเขาเว้าบ่ได้เขาเว้านำเราบ่รู้เรื่องอะนะพี่น้องก็เลย ก็เลยมีความสุขกับเขาจั่งซี้นะ เออ ก็เลยเอามาฝากมาต้อนพี่น้องไว้นำ เบิ่งติล่ะนี่ เขาก็หยอกกัน เขาก็เล่นกันอยู่จั่งซี้ นี่นะ กัดกันเจ็บก็ฮ้อง เออ นะ นี่ล่ะพี่น้องคะ สาวน้ำยืนโพสต์นั่นก็คือโพสต์ว่าประเด็นว่าอันนั้นซื่อๆ เด้อค่ะเด้อ เบิ่ง เบิ่งอีหล่าเก็บเห็ดซั้นดอก อืม ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาโลดพี่น้อง ผู้ใดพกเงินไปพกไปโลด อืม พกไปโลด พกไปเท่าใดก็เบิด ก็เลยว่า อืม เจ้าของก็ยังเบิดว่าซั้นเนาะ เออ มันอยากให้ทิปพี่น้อง คืออยากให้ทิปอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอ็นดูความตาฮัก เออ ออนซอนลูกสาว สะออนลูกสาวซั้นดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีเจตนาอื่นใดที่จะเฮ็ดให้บ่ดีเด้เดี๋ยวนี้ อันผู้มาจับผิดก็มีแต่ไม่สมควรโพสต์ โพสต์ อ่า โอ้ย บ่แม่นโพสต์ ไม่สมควรโพสต์แบบนี้ ผัดว่า เออ เอา โอ้ แล้วจักสิให้โพสต์หยัง หยังแหน่ ถ้าว่าซั้นเนาะ ก็ให้ข้อยเล่นข้อยหัวนำหมู่นำพวกแหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> เบิดคำสิเว้าก็เลยว่าเนาะ เอ้า ก็เลยโพสต์กระหน่ำไปเบิ่งหั้นล่ะพี่น้อง ก็เลยเอาแมวเอาหมาเอาแมวนี่มาให้เบิ่งว่าตานี้ นี่ ลางเทื่อเฮาก็อยากอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คือนะ <laughs> ขอเหตุผลหน่อย อืม บางคนทำไมถึงอยากอยู่กับบ้านกับแมว ว่าซั่นนะ อืม บางคนคืออยากอยู่จั่งซี้นะ ขอเหตุผลแหน่พี่น้อง อืม เอาละ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ